เจอมรสุมลูกยักษ์กระแสแฟนคลับแอนตี้กับสาวแตงโมภัทรธิดามาหลายระลอก แต่นักร้องหนุ่มขาร็อกโตโน่ภาคินก็ประคับประคองคนที่รักทั้งสองฝ่ายอย่างดี พอเมื่อวานนี้หนุ่มโตโน่มาอัดรายการศึก 12 ราศีก็มีพลพรรครักโตโน่ยกขบวนมาให้กำลังใจกันล้นหลาม ก็ขอเคลียร์ข่าวอีกนิดที่ว่าหนุ่มโตโน่ปล่อยโฮเพราะแฟนคลับไม่เข้าใจ ซึ่งโตโน่ก็ได้ออกมายืนยันพร้อมฝากถึงแฟนๆว่า
ผมจะมาร้องไห้ให้แฟนคลับผมทำไมเขาเป็นกำลังใจให้ผมเยอะแยะเลย เลิกลงข่าวอะไรที่มันแบบบอกว่าแฟนคลับแอนตี้ ลุมแอนตี้ แตงโมเกาะผมดัง คือ ขอร้องแล้วพี่คนทุกคนควรจะได้รับเกียรติของสังคมอ่ะ
โตโน่เคลียร์กับแฟนคลับจนแฟนคลับปล่อยโฮ ส่วนด้านสาวแตงโมก็ฝากดาวกระจายมาขอบคุณหนุ่มโตโน่ที่ช่วยปรับความเข้าใจกับแฟนคลับมาว่า
ก็ขอบคุณค่ะที่เป็นคนกลางที่ดี ถ้าเกิดพี่เขาจะ เป็นคนที่เชื่อมระหว่างโมกับแฟนคลับที่ยังไม่เข้าใจอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็จะมีทางเดินที่สะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็มีแรงสนับสนุนทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ถึงแม้โตโน่และแตงโมจะอยู่ท่ามกลางสมรภูมิข่าวต่างๆนานา แต่ความหวานของทั้งคู่ก็ไม่เจือจางลงเลยแหละค่ะ
เจอคุณพ่อเขาบ้างยังเขาบอกว่าคุณพ่อเขาค่อนข้างห่วงลูกสาวนะ
เจอครับพ่อก็เจียวไข่ให้กิน
พี่โน่กินง่ายค่ะ ก็บางทีก็ทำงานเสร็จก็แวะมาทานข้าวไข่เจียวคุณพ่อ คุณพ่อเอ็นดูค่ะ